6xDuck present แบเดอชู แอบสามีมาเติมเต็ม ซีวาลีน สาวสวยวัย 23 เธอเพียบพร้อมไปซะทุกอย่าง ทั้งรูปร่างหน้าตาและชาติตระกูล เธอได้แต่งงานกับดรปีแอร์หมอหนุ่มสุดหล่อฐานะดี ถึงแม้ว่าชีวิตแต่งงานจะมีความสุข แต่พวกเขาก็ยังไม่มีลูกด้วยกัน เพราะตั้งแต่แต่งงานกันมาซีวาลีนก็ไม่เคยมีอะไรกับสามีเลย ปีแอร์ซึ่งมีความเป็นสุภาพบุรุษเต็มตัว เขาเองก็ไม่เคยขัดใจภรรยา และวันนี้พวกเขาก็ไปเที่ยวพักผ่อนกัน โดยมีอุดส่งเพื่อนของปีแอร์และเลนี่เพื่อนสนิทของซีวาลีนก็ได้ร่วมเดินทางมาเที่ยวทริปนี้ด้วยกัน ซึ่งซีวาลีนก็ดูจะไม่ค่อยชอบอุดทรงเท่าไหร่นักเพราะอุดทรงเป็นพวกเสือผู้หญิง และชอบมองเธอด้วยสายตากระล่อน แต่ด้วยความที่รักสามีทำให้ซีวาลีนพยายามปล่อยผ่านไป หลังกลับมาจากการท่องเที่ยวซีวาลีนกับเลนี่ได้ไปช้อปปิ้งกัน ขณะอยู่บนรถแท็กซี่ เลนี่ถามซีวาลีนว่าจำอองลีแอดได้หรือเปล่า เพราะเธอได้ข่าวมาว่าอองลีแอดแอบไปทำงานอยู่ที่โบเตลสัปดาห์ละหลายครั้งด้วยกัน พร้อมบอกว่าซิวาลีนคงไม่รู้จักโบเตลซิวาลีนบอกว่าเธอรู้จัก มันเป็นสถานที่ขายบริการของเหล่าแม่บ้าน เลนี่เสริมต่อว่าจะเป็นยังไงนะ หากผู้หญิงรุ่นเราไปอยู่กับคนแปลกหน้าที่ไม่ใช่สามีของตัวเอง เจอทั้งหล่อไม่หล่อ ทั้งรวยและจนซิวาลีนรีบตัดบทว่ามันเป็นเรื่องที่ผิดมาก หากพวกเรานอกใจสามี พร้อมกับมีท่าทีที่นิ่งไป เลนี่ตะโกนถามว่าเธอเป็นอะไร เพราะตอนนั้นก็ใกล้จะถึงบ้านของซิวาลีนแล้ว วันถัดมาซิวาลีนได้มาที่คอร์ตเทนนิสและได้เจอกับอองลีแอดหญิงสาวที่แอบไปขายบริการ ทั้งคู่ทักทายกันเป็นมารยาทจังหวะนั้นอุซงได้เห็นเธอเข้าพอดี และได้มาทักทายเธอ พร้อมถามซิวาลีนว่าเลนี่ได้เล่าเรื่องของอองลีแอดให้ฟังหรือยัง ก่อนที่เขาจะบอกที่อยู่ให้กับซิวาลีน และอุซงบอกว่าในอนาคต เขาอยากจะไปที่นั่นกับซิวาลีน โดยที่ไม่มีปีแอร์อยู่ด้วย และเอื้อมมือมาจับแขนหญิงสาว เธอสะบัดแขนและเดินหนีเขาไป แต่ที่อยู่ของมาดามอนาอิสมันกลับยังดังก้องอยู่ในหัวของเธอ วันถัดมาซิวาลีนมาตามที่อยู่ที่อุซงได้บอกไว้เมื่อวาน ซึ่งมันก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านเธอมากนัก เธอเดินเข้าไปด้านในตึก และขึ้นไปยังด้านบนซิวาลีนเดินมาถึงห้องของมาดามอนาอิส เธอกดกิ่งเรียกไป2 ครั้ง ก่อนที่ประตูจะเปิดออกมา คนที่เปิดประตูเป็นสาวสวยหน้าตาดี เธอแนะนำตัวเองว่า เธอคือมาดามอนาอิส ก่อนที่ทั้งสองคนจะได้พูดคุยกัน มาดามบอกว่าให้ซิวาลีนทำตัวตามสบาย ให้เหมือนกับว่าอยู่ที่บ้านของตัวเอง เพราะทุกคนที่มาที่นี่ก็ต่างทำเพื่อเงินกันทั้งนั้นซิวาลีนบอกว่าเธอสามารถมาทำได้แค่ตอนบ่ายเท่านั้น และต้องกลับตอน5 โมงเย็น มาดามไม่มีปัญหาและพร้อมให้ซิวาลีนทำงานได้เลย ตั้งแต่บ่าย 2จนถึง5 โมงเย็น พอถึง5 โมงเย็นทุกอย่างก็จะจบลงซิวาลีนขอบคุณเธอก็จะขอตัวกลับบ้านทันที วันถัดมาซิวลีนมาหาปีแอร์ที่โรงพยาบาลเธอบอกว่าจะไปช้อปปิ้งและอยากจะชวนปีแอร์ไปกินข้าวกลางวันด้วยกันแต่ปีแอร์มีนัดกับหัวหน้าห้องผ่าตัดแล้วก่อนที่เขาจะย้ำกับภรรยาสาวว่าอย่าลืมนัดเย็นนี้สละและรับปากว่าเขาจะรีบกลับบ้านในทันทีจากนั้นซิวลีนก็เดินทางมาหามาดามอีกครั้งแม้ว่าเธอจะยังประหม่าแต่ก็ไม่เท่ากับครั้งแรกมาดามดีใจมากที่ได้เห็นซิวลีนมาที่นี่เธอแนะนำที่เก็บของส่วนตัวและแนะนำเพื่อนร่วมงานอีก2คนนั่นก็คือมาทิวและชาลอตซึ่งตอนนั้นทั้งสองคนก็กำลังรับแขกอยู่พอดีมาดามถามชื่อของซิวลีนแต่เธอก็ไม่อยากจะบอกมาดามไม่ได้ต้องการชื่อจริงของเธอพร้อมกับตั้งชื่อให้ซิวลีนว่าแบเดอชูซึ่งมันแปลว่าดอกไม้ที่เบ่งบานในตอนกลางวันเพราะซิวลีนเธอจะมาทำงานที่นี่แค่ตอนบ่ายเท่านั้นมาดามบอกให้ซิวลีนอย่าประมาทและไม่ต้องห่วงถึงเวลา5 โมงเย็นเธอจะได้เลิกงานทันที ตอนนั้นเองมีเสียงหัวเราะมาจากด้านในเพราะมีลูกค้าประจำเริ่มมาใช้บริการแล้วมงซิเออร์อดอฟลูกค้าขาประจำที่นี่เขาถามมาดามว่าคุณมีเด็กใหม่ๆมาบ้างหรือเปล่ารีบพาตัวมาเดี๋ยวนี้เลยพอซีวลีนได้ยินแบบนั้นก็พยายามจะหนีกลับบ้านแต่ยังไม่ทันจะได้หยิบเอาเสื้อคลุมมาดามก็เดินมาเรียกเธอให้เข้าไปในห้องก่อนที่มาดามจะแนะนำเซวลีนให้ทุกคนได้รู้จักโดยเธอใช้ชื่อในวงการว่าแบเดอชูอดอฟหยิบกล่องของขวัญให้มาทิวเมื่อเธอเปิดออกมาดูด้านในกลับมีของเล่นพุ่งออกมาทำเอาทุกคนหัวเราะด้วยความสนุกสนานยกเว้นเพียงเซวลีนที่เอาแต่นั่งหันหลังและไม่รู้สึกยินดียินร้ายอะไรทั้งนั้นอดอฟเห็นแบบนั้นเลยจับเธอมานั่งลงบนเตียงซิวลีนตกใจมากและรีบวิ่งหนีออกมาจากห้องมาดามเดินออกมาคุยกับซิวลีนและบอกเธอว่าอดอฟอยู่ไม่นานเดี๋ยวเขาก็ไปแล้วซิวลีนบอกว่าเธออยากจะกลับบ้านมาดามเริ่มไม่พอใจและถามว่าเธอจะเล่นเกมอะไรกับฉันคิดว่าเธอเป็นใครพอเห็นว่ามาดามเริ่มจะโกรธทำให้ซิวลีนไม่มีทางเลือกก่อนที่เธอจะมาอยู่ในห้องกับอดอฟ2 ต่อ 2เธอถูกจับถอดชุดออกและแม้ว่าซิวลีนพยายามจะหนีแต่สุดท้ายเธอก็หนีไม่พ้นเธอถูกอดอฟตบไปที่หน้าก็จะถูกผลักลงบนเตียงแต่ก็ช่างน่าแปลกพอเธอถูกตบเธอกลับรู้สึกฟินอย่างบอกไม่ถูกมันเป็นความต้องการลึกๆที่อยู่ในใจและหลังจากนั้นทั้งเธอและอดอฟก็ต่างพากันขึ้นสวรรค์สมใจ จนกระทั่งเวลา5 โมงเย็นซิวลีนกลับมาบ้านตามปกติเธอทำเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นพอเธออาบน้ำเสร็จแล้วก็ได้เอาชุดชั้นในมาเผาไฟจังหวะนั้นปีแอร์กลับมาถึงบ้านพอดีเธอรีบวิ่งมานอนบนเตียงและแสร้งทำเป็นว่าปวดหัวพร้อมบอกว่าเธอได้กินยาและอาบน้ำไปแล้วตอนนี้เธอเลยรู้สึกดีขึ้นเธอบอกให้ปีแอร์ไปกินข้าวคนเดียวเพราะยังไงก็จองโต๊ะเอาไว้แล้วแต่สามีของเธอไม่ยอมไปและจะโทรไปยกเลิกโต๊ะพร้อมบอกว่าเขาอยู่ที่นี่จะดีกว่าก็จะหอมหน้าผากภรรยาสาวไปหนึ่งฟอดแล้วลุกเดินออกไปโดยที่ไม่รู้เลยว่าภรรยาของเขานั้นไปทำอะไรมา วันเวลาผ่านไป1สัปดาห์ซิเวลีนได้กลับไปหามาดามอีกครั้งมาดามไม่ค่อยพอใจซิเวลีนมากนักที่เธอหายตัวไปเป็นอาทิตย์โดยที่ไม่บอกไม่กล่าวนี่ไม่ใช่ทางของมือสมัครเล่นสุดท้ายมาดามเลยยอมให้เธอเข้ามาด้านในพร้อมถามเธอว่าเธอจะเห็นซิเวลีนมาที่นี่ทุกวันใช่หรือเปล่าซิเวลีนตอบว่าใช่แต่ถึงแค่5 โมงเย็นเท่านั้นตอนนั้นเองมาดามบอกว่าศาสตราจารย์กำลังจะมาถึงขอให้ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมและสั่งให้ซิเวลีนไปรับรองเขาโดยเขานั้นเป็นนารีแพทย์ชื่อดังและพูดไม่ทันขาดคำศาสตราจารย์ก็มาถึงพอดีมาดามบอกให้ทั้งสองคนสอนซิเวลีนว่าต้องทำยังไงบ้างเมื่อเข้ามาในห้องศาสตราจารย์มาพร้อมกับกระเป๋าใบใหญ่ซึ่งด้านในก็เต็มไปด้วยอุปกรณ์ของเล่นมากมายหลังจากนั้นซิเวลีนก็ได้เข้ามาในห้องและเริ่มถอดชุดออกศาสตราจารย์มาพร้อมกับแส้ในมือด้วยความที่เซเวลีนยังไม่ค่อยเป็นงานศาสตราจารย์เลยไม่ค่อยพอใจและบอกให้มาดามส่งตัวชาลอตมาให้เขามาดามเลยพาซิเวลีนมาแอบดูอยู่ห้องข้างๆแท้จริงแล้วศาสตราจารย์ชอบการถูกกระทำเขาโดนชาลอตเอาแส้ฟาดอีกทั้งยังโดนเท้าย่ำไปที่หน้าแต่เขากลับมีความสุขอย่างน่าประหลาดและนั่นเองมันก็ได้ไปกระตุ้นอะไรบางอย่างที่อยู่ภายในตัวของซีเวลีน มาดามได้มาเรียกเซเวลีนไปรับแขกโดยแขกคนนี้เป็นชาวเอเชียเขามาพร้อมกับกล่องบางอย่างเมื่อเปิดออกมามันมีเสียงดังแปะๆออกมาจากในกล่องจนทำให้มาทิวปฏิเสธแขกคนนี้แต่ไม่ใช่กับซีเวลีนที่ตอนนี้เธอถูกอะไรบางอย่างกระตุ้นเข้าซะแล้วเธอตกลงขึ้นงานกับแขกคนนี้และสุดท้ายก็จบลงที่ภารกิจอันสุดร้อนแรง ชื่อของแบร์เดอชูกระฉ่อนไปทั้งเมืองเริ่มจะมีหนุ่มๆทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่รู้จักเธอมากขึ้นเรื่อยๆแล้ววันนี้เธอได้มาพบกับดยุกซึ่งเขามีศักดิ์เป็นขุนนางชั้นสูงดยุกชื่นชอบในความสง่างามของซีวาลินเป็นอย่างมากเขาพาเธอนั่งรถม้าออกมาจากกรุงปารีสมุ่งหน้ามายังปราสาทของเขาเมื่อมาถึงซีวาลินถอดชุดออกจนหมดและคนรับใช้ของดยุกก็เอาผ้าคลุมสีดำมาคลุมเธอไว้ก่อนจะให้เธอมานอนในโลงศพซึ่งแท้จริงแล้วนี่คืองานรำลึกถึงลูกสาวของดยุกที่ได้เสียชีวิตไปแล้วก่อนที่สุดท้ายจะจบลงด้วยภารกิจอันเร่าร้อนแต่พอหลังจากเสร็จงานซีเวลินก็โดนไล่กลับบ้านเหมือนหมูเหมือนหมาแบบที่เธอเองก็ไม่ทันได้ตั้งตัว วันถัดมามีนักเลงสองคนมาหามาดามพวกเขาชื่อว่าอิปโปลิตกับมาเซลโดยอิปโปลิตนั้นเป็นลูกค้าเก่าแก่ของมาดามเมื่อมาเซลหันมาเห็นซีเวลีนดูเขาจะสนใจเธอเป็นพิเศษจากนั้นอิปโปลิตก็เลือกที่จะขึ้นงานกับซีเวลีนแต่มาเซลได้เอาไม้เท้าขวางเอาไว้แล้วขอขึ้นงานกับซีเวลีนแทนอิปโปลิตจำใจต้องยอมให้เพราะเห็นแก่มิตรภาพที่ดีต่อกันพอเข้ามาในห้องพวกเขาทั้งสองคนก็เดินงานกันเต็มที่และดูเหมือนว่าซีเวลีนจะถูกใจมาเซลเอามากๆก่อนที่ทั้งคู่จะปฏิบัติภารกิจกันอย่างเมามันพร้อมกับความรักที่เบ่งบานของชายหนุ่มที่เริ่มมีใจให้กับหญิงสาวไปแล้ว วันถัดมาปีแอร์พาซิเวลีนไปเที่ยวทะเลแต่ดูเหมือนว่าจิตใจของเธอจะไม่อยู่กับเนื้อกับตัวและอยากจะกลับไปปารีสไวๆปีแอร์เห็นถึงความผิดปกติเขาเลยสงสัยและถามไปว่าคุณอยากจะกลับปารีสเลยหรือเปล่าซิเวลีนตอบว่าไม่เป็นไรอยู่ต่ออีกอาทิตย์หนึ่งก็ได้แต่ปีแอร์ผู้รักภรรยาสุดหัวใจก็กัดฟันบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะกลับปารีสกันในวันพรุ่งนี้ หลายวันผ่านไปมาเซลโทรติดต่อไปหามาดามเพื่อถามหาถึงซิวาลีนมาดามบอกว่าวันนี้เธออยู่ที่นี่พอได้ยินแบบนั้นมาเซลก็รีบเดินทางมาหาเธอทันทีเมื่อทั้งสองคนได้เจอหน้ากันมาเซลไม่พอใจเธอเป็นอย่างมากที่ซิวาลีนหายไปตั้ง 2-3 วันซิวาลีนบอกว่าเธอไปธุระและพยายามจะอธิบายให้มาเซลเข้าใจแต่ชายหนุ่มกลับหยิบเข็มขัดมาฟาดเธอซิวาลีนยกแขนขึ้นมากันเอาไว้จนเธอเริ่มโมโหและบอกว่าถ้าหากคุณตีฉันอีกฉันจะหายตัวไปตลอดกาลพอมาเซลได้ยินแบบนั้นก็หยุดทำหลังจากใจเย็นลงแล้วเขาบอกซิวาลินว่าเขาคงคิดถึงซิวาลินมากและอยากจะเห็นหน้าเธอทั้งวันทั้งคืนก่อนที่ทั้งคู่จะบรรเลงเพลงรักกันอย่างหวานชื่น วันถัดมาซิวาลินกับปีแอร์ได้ไปเที่ยวด้วยกันซิวาลินมีความสุขเป็นอย่างมากในแบบที่ปีแอร์ก็ไม่เคยเห็นภรรยายิ้มได้แบบนี้มาก่อนเขาเลยบอกว่าวันหนึ่งเขาอยากจะได้ยินข่าวดีจากซิวาลีนนั่นก็คือการที่มีลูกด้วยกันหลังจากนั้นซิวาลีนก็ได้ไปทำงานที่เธอรักซึ่งตอนนั้นก็มีแขกเข้ามาพอดีดูเหมือนว่าเขาจะเป็นเพื่อนเก่าของมาดามแท้จริงแล้วเพื่อนเก่าของมาดามก็คืออุซงเพื่อนสนิทของปีแอร์สามีของซิวาลีนนั่นเองทำให้เธอถึงกับหน้าถอดสีอุซงได้อยู่ตามลำพังกับซิวาลีนแม้ว่าเธอจะไม่ยอมขึ้นงานกับเขาแต่ด้วยคำสั่งของมาดามเลยทำให้เธอต้องยอมทำตามเมื่ออยู่กัน2 ต่อ 2ซิวาลีนบอกว่ามันเป็นความผิดของคุณที่ทำให้ฉันรู้จักที่นี่แต่อุซงก็บอกว่าคุณนั่นแหละที่ผิดซิวาลีนขอร้องให้อุซงอย่าบอกปีแอร์เธออธิบายให้อุซงได้ฟังเธอเหมือนคนหลงทางมีบางอย่างในหัวใจที่ไม่อาจเติมเต็มได้และที่นี่เท่านั้นที่จะเติมเต็มทุกอย่างให้กับเธอและวันหนึ่งเธอยินดีจะชดใช้บาปที่ได้ทำลงไปแต่ขอร้องแค่ว่าอย่าบอกเรื่องนี้กับปีแอร์อุซงบอกว่าเขานับถือปีแอร์มากและจะไม่บอกเรื่องนี้ให้เขารู้ก่อนที่เขาจะขอโทษที่ทำให้ซิวาลินเสียเวลาและกำลังจะเตรียมตัวกลับพร้อมกับทิ้งเงินไว้จำนวนหนึ่งเพื่อให้ซื้อช็อกโกแลตไปฝากปีแอร์ด้วยก่อนที่เขาจะเดินจากไปทิ้งไว้เพียงซิวาลินที่นั่งร้องไห้อยู่ลำพัง หลังจากที่อุซงจากไปแล้วซิวาลินได้ขอคุยส่วนตัวกับมาดามเธอบอกว่าเธออยากจะเลิกทำงานที่นี่มาดามรู้ทันทีว่าปัญหาเกิดมาจากมาเซลที่ต้องการตัวของซิวาลินไว้ทั้งวันทั้งคืนมันจะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในอนาคตก่อนที่ซิวาลินจะออกมาจากสถานที่แห่งนั้นเพื่อกลับมาใช้ชีวิตตามปกติโดยที่เธอไม่รู้เลยว่าอิปโปลิตกำลังสะกดรอยตามเธออยู่ ซิวาลีนกลับมาใช้ชีวิตตามปกติอีกครั้งตอนนั้นเองมาเรียได้บอกว่ามีผู้ชายมาหาซิวาลีนและปรากฏว่าเป็นมาเซลที่ได้มาหาเธอซิวาลีนตกใจเป็นอย่างมากที่เห็นมาเซลมาอยู่ที่บ้านของเธอเธอได้ขอร้องให้มาเซลกลับไปซะเพราะปีแอร์สามีของเธอกำลังจะกลับมาแล้วมาเซลเลยเข้ามานั่งที่โซฟาเพื่อจะรอให้ปีแอร์กลับมาโดยเขาต้องการจะบอกสิ่งที่ซิวาลีนทำลงไปซิวาลีนบอกว่าเธอเองก็ตั้งใจจะบอกสามีอยู่เหมือนกันเพราะว่าอีกไม่นานเขาคงก็จะรู้เรื่องนี้เพราะว่าเพื่อนของเขาได้ไปเจอเธอที่นั่นก่อนที่เขาจะบอกว่าไม่ต้องกลัวเขาจะจัดการเรื่องนี้เองพร้อมกับเดินไปหยิบรูปของปีแอร์และได้พูดว่าเพราะชายคนนี้คืออุปสรรคของเขา เวลาผ่านไประยะหนึ่งซีวาลินเผลอหลับไปที่โซฟาก็จะมีเสียงปืนดังขึ้นซีวาลีนรีบเปิดประตูระเบียงออกมาดูซึ่งด้านล่างมาเซลกำลังขับรถหนีออกไปพร้อมกับร่างของปีแอร์ที่นอนกองอยู่กับพื้นมาเซลขับรถหนีออกมาจากที่เกิดเหตุจนขับมาชนกับรถคันหนึ่งที่อยู่ข้างทางจังหวะนั้นก็มีตำรวจอยู่แถวนั้นพอดีเขารีบวิ่งตามมาเซลไปมาเซลวิ่งมาหลบอยู่ที่มุมตึกและได้ยิงปืนใส่ตำรวจไป2นัดก่อนที่จะรีบวิ่งหนีไปตำรวจยิงสวนใส่เขามาเซลตัดสินใจยืนกลางถนนและหันไปเพื่อจะยิงตอบโต้แต่กระสุนกลับหมดแม็กซ์ซะก่อนสุดท้ายเขาก็โดนยิงจนตายคาที่ ซีเวลินกับเลนี่ได้พากันมาที่โรงพยาบาลและปีแอร์นั้นก็อยู่ในอาการโคม่าหลังจากนั้นการผ่าตัดก็ผ่านไปได้ด้วยดีแต่ปีแอร์ก็ได้กลายเป็นคนพิการเขาต้องนั่งรถเข็นไปตลอดไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ตาของเขาก็มองไม่เห็นแถมยังพูดไม่ได้ต่างหากซิเวลินเฝ้าดูแลสามีอยู่ไม่ห่างและในขณะที่เธอกำลังป้อนยาให้สามีอุซงก็ได้มาเยี่ยมปีแอร์เขาบอกซิเวลินว่าเขาตัดสินใจแล้วที่จะเล่าทุกอย่างให้ปีแอร์ได้รู้แม้มันจะดูโหดร้ายแต่ก็เป็นทางออกที่ดีที่สุดในตอนนี้หลังจากได้พูดในสิ่งที่ควรพูดไปแล้วอุซงก็ได้กลับไปซิเวลินได้เข้ามาดูอาการของปีแอร์แต่ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมปีแอร์ไม่มีการตอบสนองใดๆเธอมานั่งที่โซฟาด้วยความสิ้นหวังหรือเพราะนี่คือเวรกรรมที่เธอจะต้องชดใช้กับสิ่งที่เธอได้ทำลงไป และหนัง ก็ได้จบลงไป เอาละครับขอบคุณที่รับชมมาถึงตรงนี้นะครับซิแวลีนเธอมีปมฝังใจในวัยเด็กแต่พอเมื่อเธอแต่งงานเธอคิดว่าสามีของเธอดีพร้อมทุกอย่างแต่ตัวเธอนั้นแปดเปื้อนเกินไปแต่หลังจากนั้นเธอได้ยินข่าวเรื่องโบแตวสถานที่ที่เหล่าแม่บ้านต่างพากันไปแอบทำงานอย่างว่ามันเลยทำให้จิตใต้สำนึกของเธอถูกปลุกขึ้นมาซึ่งมันเป็นผลพวงมาจากการถูกกระทำในอดีตสถานที่แห่งนี้มันกลับตอบโจทย์ชีวิตอันน่าเบื่อของเธอได้ดีเธอได้ลิ้มรสหลายรูปแบบอย่างที่เธอต้องการจนได้มาเจอกับมาเซลที่เหมือนกับเติมเต็มตัวเธอได้ดีที่สุดแต่มาเซลกลับต้องการครอบครองตัวเธอเลยทำให้เธอตัดสินใจยุติเรื่องนี้แต่มาเซลกลับไม่ยอมสุดท้ายเลยเกิดเรื่องราวอันน่าเศร้าปีแอร์ต้องการมาเป็นคนพิการส่วนมาเซลก็ต้องมาตายโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง6xDuck ไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมจะรออ่านทุกคอมเมนต์เลยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวีดัสสวัสดีครับ